สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูเก่าหรือว่าคนดูใหม่นะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ Tati Tarot คลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตดวงรายเดือนของทั้ง 12 ราศีนะคะ เราจะอ่านไพ่แบบตะวันตก ดังนั้นก็จะมีไพ่ reverse ที่เป็นไพ่กลับหัวเป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะนับราศีเกิดตามตะวันตกด้วยถ้าคุณไม่ทราบว่านับตามตะวันตกของคุณเป็นแบบไหนดูที่ใต้คลิปนะคะ รายละเอียดลงไว้ให้หมดแล้วว่า คนเกิดวันเท่านั้นเท่านี้จะเป็นราศีอะไรเนาะ อีกอย่างหนึ่งเลยรักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ ขอบคุณทุกทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนทางช่องโดยการดูโฆษณาให้แล้วก็กด Super Thanks ให้กับเรา เราก็จะได้เอาเงินเล็กๆน้อยๆที่ได้จากตรงนั้นนะคะ มาพัฒนาช่องไปเรื่อยๆเอาโอเคละ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณจะดูได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นลัคนา ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดูได้หมดเลยแม้กระทั่งวีนัสหรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่มีราศีอันนี้นะคะ ในชาร์ตเกิดก็ดูได้เนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยค่ะ ค่ะ ชาวราศีพฤษภที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาพฤษภดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรือว่าวีนัสหรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่มีราศีพฤษภอยู่ในนั้นนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลย มาเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตการงานการเงิน ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูเรื่องความรักในตอนท้ายเนาะอุ๊ปส์ เราก็ลัคนาพฤษภนะคะ นี่ก็คงจะเป็นของเราด้วยเช่นกันดวง มาการงานการเงินเป็นไงบ้าง โอเคพฤษภ โอ้ justice นะจ๊ะ reverse ระวังถูกคนโกงนะลูกเดือนที่แล้วก็ออกมาลักษณะนี้ หรือไปโกงเขา อันนี้ต้องพูดกลางๆนะคะ มา The Chariot Reverse หรืออีกอย่างก็คือ ถ้าไม่มีใครโกงแล้วก็ไม่ได้ไปโกงใคร ระวังความขี้เกียจของตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะคะStrength Upright ดูไม่ได้เจ็บได้ป่วย แต่เบื่อและขี้เกียจ <laughs> เพราะว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ดีเลย์เลยอยากพักว่างั้นเห็นไหมเนี่ย เหมือนเราเลยอะเราก็ขี้เกียจตอนเนี้ย ดาบ4อัน อยากพักแล้ว อยากจะไปหาอะไรอย่างอื่นทำบ้างว่างั้น Page of Cups นะคะ Reverse แล้วก็ไม่ได้อยากได้รับรู้เรื่องราวดราม่าของใครในที่ทำงาน อ้าว Four of Wands Reverse นะคะ Queen of Wands Reverse เช่นกัน โอ้โหพฤษภแลดูขี้เกียจจริงนะเนี่ย <laughs> โดยรวมๆเรื่องงานดูไม่มีอะไรAce of Wands Reverse นะคะ แสดงว่าคุณมีอะไรที่คุณอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำ เพราะคุณรู้สึกว่าเบื่อ Knight of Swords Reverse ไม่อยากคุยกับคนด้วย ไม่อยากดีลกับผู้คน มามีอะไรอีกจ๊ะ Nine of Cups Reverse โอเค ดูเหมือนตอนนี้คุณจะเริ่มจุกๆเรื่องความรักในที่ทำงาน ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็แล้วไป หรืออาจจะเป็นรับพลังงานของคนรอบๆตัวที่เขาไปปิ้งกันในที่ทำงานมา มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าแม้กระทั่งตัวคุณเอง ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมีคนมาจีบ คุณก็เริ่มเบื่อเช่นกัน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ราศีพฤษภในช่วงนี้ดูเหมือนการงานของคุณยังคงที่ไม่ได้มีอะไรที่แย่ลงหรือว่าจะไปในทิศทางที่แย่ แต่ถ้าถามว่าดีขึ้นไหม มันก็ดีขึ้นอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะ มันจะกระเถิบขึ้น ดีมากมากกว่าถอยหลังลง เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูเหมือนมันยังทรงๆอยู่ในจุดที่น่าพึงพอใจพอสมควร ดังนั้นตอนนี้พลังงานของคุณออกไปในทิศทางที่คุณอยากจะพักผ่อนหย่อนใจมากกว่าการที่มานั่งดีลอยู่กับดราม่าต่างๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องงานของคุณเลยว่างั้น แต่ณจุดนี้นะคะ ราศีพฤษภเราต้องขออนุญาตพูดตามตรงเลยว่าตอนนี้ ดูเหมือนรอบๆตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่ก็ตาม หรือคุณจะสังเกตหรือไม่ก็ตามนะคะ มีพลังงานของคนบางคนบางกลุ่มที่ไม่ค่อยอยากให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตสักเท่าไหร่ ดูเหมือนไม่อยากให้คุณได้ดิบได้ดี ดังนั้นให้เรามัดระวังเรื่องการถูกใครสักคนหนึ่ง discredit ของคุณนะคะทำให้คุณเสียชื่อเสียงในหน้าที่การงานของคุณต้องระวังจุดนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะไปเบื่อแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจให้ระวังตรงจุดนี้ก่อนว่า มีแน่ๆ คนที่จะเข้ามา discredit ทำให้คุณดูแย่ดูไม่ดี มีค่ะ มันมีตลอดนั่นแหละ บางทีเราเห็นบ้างไม่เห็นบ้างขนาดทำช่องยังมีเลย มันก็จะมีคนบางประเภทที่มาคอมเมนต์นั่นนี่นั่นนี่ ที่เป็นการทำให้มันแย่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ทุกสังคมอยู่ทุกวงการ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่เท่าที่ดูเหมือนคุณไม่ค่อยอยากดีลกับใครเลย โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารในช่วงนี้ เราคิดว่าตัวคุณก็น่าจะรู้ตัวเองพอสมควรแหละว่าน่าจะมีคนประเภทอย่างที่เราพูดถึงอยู่รอบๆตัว หรือภาษาบ้านๆเรียกว่าอิจฉานั่นแหละค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ค่อยชอบคำนี้สักเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้คนไปโฟกัสเรื่องที่ว่าใครอิจฉาเรา แต่ในเมื่อไพ่ออกมาแบบนี้ เราก็ต้องอ่านไปแบบนี้นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณมีในสิ่งที่เขาไม่มี นั่นคือความมั่นใจในตัวเอง ในการกล้าลองเสี่ยงอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องปกติจริงๆเลยค่ะ เวลาที่เราเกิดความมั่นใจอะไรขึ้นมาหน่อย จะต้องมีใครสักคนหนึ่งนี่แหละพยายามดึงเราลงให้ไปต่ำเท่าเขานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลงตามเขาเนาะ ไปตามที่คุณต้องการเลย ดังนั้นตอนนี้ เท่าที่ดูมันมีการวางแผนไว้อย่างหนึ่งในหัวสมองคุณว่าคุณอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ ดังนั้นถ้าคุณต้องการจะเพิ่ม ธุรกิจหรือขยายธุรกิจหรือแม้แต่กระทั่ง มีงานประจำทำอยู่แล้วเราอยากทำธุรกิจเสริมทำได้นะคะ แต่ช่วงเวลานี้คุณน่าจะรู้ตัวว่ามันยังไม่ได้เหมาะที่จะเริ่มต้นสักเท่าไหร่เพราะดูคุณเหนื่อยดูคุณล้าด้วย ดังนั้นพร้อมเมื่อไหร่ค่อยทำเพราะถ้าทำมันจะกลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี หรือว่าณตอนนี้เลย คุณทำงานอยู่ที่เดิมแล้วอยากไปเริ่มต้นที่ใหม่เพราะคุณเบื่อกับเรื่องดราม่าต่างๆ ก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่า ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมซะเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็วางแผนดีๆ ไปหางานใหม่ซะก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะแม่มีอะไรเพิ่มมาอีกคะ อ้าว Seven of Cups ว่าแล้วเชียว ดราม่าเยอะเลย ดูคุณเซ็งๆจริงๆนะ <laughs> เพราะฉะนั้น ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เนี่ยภาระก็จะมาอีกแล้วงานการก็จะเข้ามา พออยากพักเท่านั้นแหละ โอ้ ได้หายใจสบาย จมูกสักหน่อยหนึ่งงานทะลุมาอีกแล้ว ดังนั้นจะมีภาระใหญ่ๆมาให้คุณจัดการอยู่นะคะ แล้วก็ดราม่าจะตามมาด้วย เพราะฉะนั้นการที่ไม่อยากจะดีลกับใครในช่วงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดละ เพราะมันจะสามารถลดความกดดันทางอารมณ์ได้จุดหนึ่งเนาะ แล้วก็ Five of Wands upright ระวังเรื่องทะเลาะวิวาทนะคะ อันเนี้ยเราก็ต้องระวังตัวเองด้วย เพราะอย่างที่เราบอกทำช่องก็จะมีคนมาคอมเมนต์บ้าบอคอแตกประมาณนั้นอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นแล้ว ในกรณีเราเลือกที่จะบล็อก แล้วในกรณีคุณ อันเนี้ยคุณต้องไปคิดเอาเองว่าจะยังไง จะได้หลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุด เพราะว่าการที่จะต้องมานั่งทำงานอยู่กับบุคคลที่เป็น toxic แล้วคอยหาเรื่องเราอยู่ตลอดเวลาบางทีมันน่าเบื่อ เช่นกันเนาะ โอเค มาขออีก3ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูไพ่ที่จักรวาลฝากมาบอกคุณบ้าง Ace of Cups Reverse ดูเหมือนคุณจะอยากทำอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ แต่ความพร้อมทางด้านอารมณ์ยังไม่ค่อยมี ด้านอื่นๆเราคิดว่าคุณมีแล้วล่ะ แต่ความพร้อมทางอารมณ์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อาจจะเจอรบกวนเยอะเนาะThe World ว้าว เลิศค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะ ยังไงยังไง ทุกอย่างก็ยังบวกข้างคุณ บวก บวกในที่นี้หมายถึงเรื่องบวกบวกนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่ามีใครมาบวกกับคุณอย่างนั้นไม่ใช่นะ คนละบวกเนาะ อ่าฮะ แล้วก็ Two of Wands Reverse นะจ๊ะ ตัดสินใจดีๆ เนาะ ไม่ต้องรีบร้อน เราว่าอีกใบหนึ่งดีไหม เรารู้สึกคาใจยังไงก็ไม่รู้ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อย่าตัดสินใจรวดเร็วเกินไป แล้วก็ต้องมีความรอบคอบสักหน่อย อ้าว Nine of Wands Upright โอเค พลังงานยังดีอยู่นะคะ ไม่ถึงกับ passion เป๊ะ 100% แต่ก็มีมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ระหว่างนี้ถ้าไปเจออะไรแย่ๆมา เราจะบอกว่าพยายามลดการปะทะให้มากที่สุดปล่อยวางนะคะ บางครั้งเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนอุปนิสัยของพวก toxic ได้ เราก็อย่าเอาตัวเองไปเป็น toxic ซะเอง อันนี้เราต้องบอกตัวเองด้วย เวลามีคนมาด่าเราด้วยเรื่องไร้สาระ เราก็จะไม่โต้ตอบ บล็อกอย่างเดียวนะคะ คุณก็ต้องบล็อกด้วยเช่นกัน มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลอยากจะบอกอะไรชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ มีอะไรอยากจะบอกบ้างเอ่ย ราศีพฤษภ ตั้งคำถามหนึ่งคำถามในใจนะคะ เดี๋ยวไพ่จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ ได้คำถามหรือยังเอ่ย มาคำตอบคือใช่นะคะ yes เขาบอกว่าให้ปล่อยไปตามสายลมนะคะ อย่าไปขัดใคร ใครมาพูดอะไรไม่ดีอยู่เฉยๆไปเลย เหมือนที่เราแนะนำไปนั่นแหละ ถ้ามีอะไรไม่ดีมาเราแค่บล็อกจะไม่โต้ตอบ ดังนั้นคุณอย่าไปโต้ตอบนะคะ ตัดปัญหาไปนะคะ ลองดู ไปตามน้ำ แล้วก็ทำช่วงนี้เลย ถ้ารู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆ หาอะไรที่มันทำแล้วเกิด passion ขึ้นมา แต่ยังดีนะ passion คุณยังมี ยังไม่ได้หมดไปเลย แค่มันน้อยเท่านั้นเองนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นคุณคิดว่ามันทำให้คุณเรียนรู้อะไรได้บ้างเอ่ย ลองไปพิจารณาดูเนาะ จากนั้นเราจะได้คำตอบที่ดีๆให้ตัวเอง และก็ได้แนวทางการใช้ชีวิตต่อไปด้วย คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ดีๆในชีวิตนะคะ เอาเป็นว่าถ้าในที่ทำงาน คุณหาคนจริงใจไม่ได้ ไพ่บอกคุณว่าเดี๋ยวก็มีมาเองแหละ เพราะพลังงานดีๆก็จะเรียกร้องคนดีๆเข้ามาอะไรที่เป็น toxic ตัดทิ้งไปนะคะ อย่าไปปะทะเนาะ โอเคพฤษภพับตรงนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องความรักกันเพิ่มเติมนะคะว่าความรักของชาวราศีพฤษภช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง แม่มีอะไรน่าสนใจไหมเอ่ย คนราศีนี้หัวดื้อเราก็เช่นกัน ไม่ค่อยยอมแพ้อะไรง่ายๆ ถ้าจะให้ปะทะกับใครนะคะ ถ้าไม่ชนะไม่หยุด แต่ถ้าไม่ทำคือไม่ทำเลย มีอยู่สองอย่าง จะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่เหมือนราศีพิจิก เพราะเป็นราศีตรงข้ามกัน <laughs> มาดูความรักของพฤษภมีอะไรบ้าง พฤษภจอมทุ่มเท รักใครรักสุดนะคะ เวลาเจ็บก็เจ็บหนักมาก เพราะว่ารักเล็กๆไม่เป็น รักเป็นแต่รักใหญ่ๆ มาดู เป็นอย่างไรจ๊ะ วันนี้ไพ่ก็จะสดใสหน่อยนะคะ จะได้ไม่เครียดเนาะ แม่ ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานี้ มีอะไรอัปเดต มีอะไรน่าสนใจวุ๊บแป๊บนึงนะคะ อ้าว โอเค มา ฮึบ โอ้ Page of Swords Upright <laughs> มีคนแอบส่องคุณ <laughs> คุณมีแฟนคลับนะคะพฤษภใครไม่รู้แอบส่องอยู่เนาะ Seven of Pentacles Upright ใครเนี่ย ไม่แอบสอดส่องชีวิตทำไม The Hierophant Upright ว้าว จริงๆไพ่ออกมาค่อนข้างดูดีเลยนะคะเนี่ย อ้าว Nine of Swords Reverse มีคนคลั่งไคล้ไหลหลงคุณและแอบส่องคุณอยู่เรื่อยๆ อาจจะเป็นแฟนของใครสักคนหนึ่งที่มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณนะคะ The World Upright น่าจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ เผลอๆก็อยู่ต่างที่กันนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นต่างประเทศนะ แต่ต่างที่ Nine of Pentacles Reverse โอเค เราบอกแล้วคุณเห็นไหมเส้นเราไม่เคยพลาดเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวพักไว้ก่อนค่อยอ่านทีเดียวดีกว่า แอบตื่นเต้นไป มา ให้ครบจะได้อ่านทีเดียว อ้าว Nine of Cups Reverse นะจ๊ะ มีคนแอบหึงหวงคุณอยู่นะเนี่ย Seven ไม่ใช่ Seven Eight of Wands Upright รักทางไกล อยู่ทางไกลจากคุณนะคะ แล้วก็อันนี้ Eight of Pentacles Upright ดูเหมือนว่าจะมีคนอยากจะ เดินร่วมทางไปกับคุณ แต่ปัญหามันก็มีนะคะ Ten of Pentacles เพราะว่าคนคนนี้มีคนของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นเราไม่แน่ใจว่าคนที่เรากำลังพูดถึงอยู่ตรงเนี้ย เป็นคนคุยของคุณหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ แต่ณจุดนี้เลยหน้าไพ่ออกมาอย่างไรก็ต้องอ่านไปอย่างนั้น ดังนั้นคนที่เข้ามาส่องพฤษภนะคะ ไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลย นี่อาจจะเป็นพฤษภหรือว่านี่อาจจะเป็นของคุณนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลย ตอนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภเราจะบอกว่ามีคนแอบหมกมุ่นติดตามชีวิตของคุณอยู่ เหมือนประหนึ่งว่าเป็นแฟนคลับที่คอยอัปเดตว่าคุณทำอะไรบ้างในแต่ละวัน และมันไม่ใช่แค่คนที่อยากจะมีคุณเท่านั้นนะ แต่เป็นคนของเขานะคะ ที่เข้ามาส่องชีวิตของคุณด้วย ดังนั้นคุณอาจจะทราบว่าคนคนนี้มีคู่อยู่แล้ว หรืออาจจะไม่ทราบก็ตามแต่ที่แน่ๆคู่ของเขามาติดตามสอดส่องชีวิตของคุณด้วยนะคะ และก็ค่อนข้างหมกมุ่นในจุดๆนี้ด้วย และที่สำคัญคนคนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเมื่อเห็นชีวิตของคุณ เพราะเขาอาจจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคุณ แล้วทำให้ตัวเองของเขาอะรู้สึกด้อยกว่า ดังนั้นแล้ว เด่นๆวันนี้เลยไม่ได้ออกแนวความรักว่ามันจะไปในทิศทางไหน แต่จะไปในทิศทางเหมือนเรื่องการงานเมื่อสักครู่เลย ที่มีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง หลอกหลอนติดตามชีวิตของคุณอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรักด้วยเช่นกันนะคะ ง่ายๆเลย คนหนึ่งอิจฉาอีกคนหนึ่งหึงนึกออกไหม เราไม่ทราบว่าคุณไปพบไปเจอบุคคลท่านนี้ได้ยังไง เผลอๆคุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนคุยของเขาเลยก็ได้ แต่เขาอาจจะชอบคุณและแอบส่องคุณ พอเห็นอย่างนี้เรื่อยๆ แฟนเขาอาจจะจับได้แล้วก็มาตามเช็คดูด้วยนะคะว่ามาส่องพฤษภทำไม ทีนี้เราคิดว่าพออ่านแบบนี้ปุ๊บมันตัน มันไม่ได้มีทางไปอัปเดตเรื่องความรักสักเท่าไหร่พอมันกลายเป็นว่าคนสองคนที่อาจจะเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็มาส่องคุณทั้งคู่ว่างั้น ในขณะที่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกติเลยนะคะ แต่ข้อดีก็คือคุณคะ พลังงานคุณดีมากในสายตาคนทั้งคู่ ไม่ว่าเขาจะใช่คนคุยของคุณกับแฟนของเขาหรือไม่ก็ตามนะคะ แต่ที่แน่ ๆเลย สิ่งที่คุณส่งออกไปให้ชาวโลกเห็นคือเป็นอะไรที่ดีเนาะ แม้แต่เขาอะไม่ค่อยดีต่อใจเท่าไหร่ เพราะเขาอยากได้คุณ อีกคนนึงก็นั่นแหละไม่อยากให้ลงเอยกัน มาเปิดเพิ่มดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเท่านี้มันตัน มันมีแค่สองคน อ่ะ The Moon Upright คุณไม่รู้ตัวหรอก แต่ตอนนี้คุณรู้แล้ว หรือเพิ่งรู้ไม่นาน อ่ะ Ten of Cups นะคะ Upright ดูเหมือนว่า อ่ะ บุคคลที่ เขาชอบคุณนั่นแหละ เขาอยากไปต่อกับคุณนะ บอกเลย แต่ติดอยู่ตรงที่เขาดูไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แล้วก็ Four of Cups Upright โอเค เราเข้าใจแล้วคุณคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ครั้งหนึ่งเคยปฏิเสธคุณหรือตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ปฏิเสธ แต่ทำตัวเหมือนเล่นตัวกับคุณ play hard to get คือเล่นตัวอุ้ยทำให้มันยาก ยากเพราะอะไร เพราะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว จะคุยก็ยาก จะทำอะไรก็ยาก แต่เท่าที่ดูนะ เอาจริง เราคิดว่ามีการพูดคุยกันพอประมาณนึงแล้ว เพราะมีการทุ่มเทเรื่องเวลาเกิดขึ้น ไม่ได้ว่าไม่คุยกันเลย ดังนั้นเราคิดว่าคุณน่าจะรู้ว่าคนคนนี้คือใคร แต่อาจจะไม่รู้ว่าเขามีแฟนหรือไม่มี บางทีเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มี แล้วซ่อนไว้แต่ดันมี มีบ่อยมากที่เป็นแบบนี้นะคะ อารมณ์เหมือนประมาณว่าไม่บอกดีกว่ากักไว้ เพราะว่าเผื่อคุณกับเขาไปกันได้ดี เขาจะได้ไปทิ้งทางนั้นแล้วมาคบกับคุณจริงๆ เราเจอบ่อยมากแบบนี้เวลามาดูดวงส่วนตัว แม้กระทั่งกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้ว คุณอาจจะไม่รู้จริง ๆ ว่าคนคนนี้มีคนของตัวเองนะคะ ดังนั้นแล้วคือคุยไปแล้วเผลอๆอย่างที่บอกไปก็คือคุณคนที่คุณมาดูถึงนี่แหละว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นคนคนนี้ย้ำนะคะ อยากไปต่อคุณนะ แต่บางครั้งต้องแสดงเหมือนไม่ต้องการคุณเหมือนปฏิเสธคุณเพราะ มันมีบางอย่างที่ทำให้เขามาหาคุณไม่ได้ ซึ่งคุณก็รู้แล้วตอนนี้ว่าอะไร อ้าว Queen of Pentacles Reverse นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงนะคุณ เพราะคุณเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในสายตาเขา เพราะดูแล้วคุณเป็นคนที่ดูมั่งมีกว่าอีกคนจำได้ไหมที่เราบอกว่าอีกคนนึงมาดูคุณแล้วรู้สึกอิจฉา เอาตัวเองมาเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า นั่นแหละ มันเป็นจุดเนี้ย ให้ระวังมากๆ เพราะเรายังไม่ทราบว่าเจตนาของคนคนนี้คืออะไร มาดูกันเพิ่มดีกว่าว่าเจตนาคืออะไรนะคะ แอบน่ากลัวอยู่นิดนึงเนาะ เพราะว่ามีแต่เหรียญ อ่ะ Five of Cups upright ว้าว คุณขาพลังงานเขาทำให้เรากลัวนะ เอาจริงๆ อ่ะ The Magician เห็นไหมเนี่ย ดูน่ากลัว ดูเหมือนคบคนที่ ต้องการให้เขามาเติมเต็มทุกอย่างในชีวิตของตัวเอง ทั้งความอบอุ่นความรักแล้วก็เงิน ดังนั้นคุยกับคนคนนี้ให้ระมัดระวังให้ดีเนาะ ดูซิกแซกดูน่ากลัวบางทีคุยกันไปคุยกันมาเรื่องเดิม แต่เหตุการณ์เปลี่ยนอย่างเงี้ยให้ระวังด้วย ให้พยายามจับจุดดีๆ สังเกตดีๆนะคะ น่ากลัวจริงๆ เราบอกเลย อ้าว Queen of Cups เนี่ยเพราะคุณเป็นคนอย่างเงี้ยเขาถึงเข้ามา ดังนั้นอาจจะไม่ใช่แค่คนคนนี้คนเดียวนะ เพราะพลังงานของคุณค่อนข้างเข้าอกเข้าใจมนุษย์แล้วก็ใจดี คุณอาจจะ ดึงดูดผู้คนมากมายที่ชีวิต ตัวเองไม่ค่อยเติมเต็มเท่าไหร่ แล้วต้องการให้คนอื่นเติมเต็มให้ แล้วเจอพลังงานดีๆ เจอคุณดีๆแบบเนี้ยแล้วโผล่เข้ามา ให้ระวังเยอะๆมากๆเลย แต่ที่แน่ๆเขาต้องการคุณจริงๆ เราอยากรู้มากเลยว่าเขาต้องการคุณจริงๆในแง่ไหน พอออกมามันไม่โอเคนั่นแหละจุดมุ่งหมาย <laughs> มาดูเจตนาเขาชัดๆสิ The Emperor Upright คุณมีความเป็นผู้นำในตัว Queen of Wands Reverse คุณเป็นคนที่สวยมากหล่อมาก แต่คุณเป็นคนดูไม่ถือตัว อันนี้จริงๆมันก็ดีนะคะ มันก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ต้องมาดูเพิ่มเนาะ Justice Reverse คุณเป็นคนที่ไม่ตัดสินเขาจากสิ่งที่เขาเป็น มาเราขอเพิ่มคุณ เราแอบสงสารถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ อ่ะ The High Priestess คุณเข้าอกเข้าใจเขาแม้กระทั่งเขาไม่ได้พูดให้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วโอเค คนคนนี้ดูขาดแคลนไปทุกสิ่งเลยค่ะ ความรัก ความมั่นคงในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าตัดเรื่องเงินออกไปแล้วเปลี่ยนเป็นความมั่นคงแทน อ่ะ อันนี้ยังพอได้ เราก็ไม่ได้อยากอ่านไพ่ให้ มันดูเลวร้ายสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งเกินไปเนาะ เอากลางๆ แต่มันก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลย เพราะมันมีเหรียญขึ้นมาเยอะ ดังนั้นแล้วให้คุณต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงนะคะ เพราะอย่างที่บอกคนคนนี้ขาดแคลนเยอะมาก อาจจะมีปมในวัยเด็กที่ขาดความรักจากคุณพ่อคุณแม่เขา แล้วเห็นคนใจดี เป็นคนเข้าอกเข้าใจอย่างคุณ เข้ามาเกิดความผูกพัน แล้วอยากมีคุณในชีวิตอยากได้คุณอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้หมดทุกอย่างเลย แล้วอาจจะคิดว่าคุณสามารถเป็นที่พึ่งทางใจและทางกายได้ด้วย ดังนั้นดูดีๆนะคะ มาทีนี้เรามาดูซิว่าไพ่ข้อความ มีอะไรอยากจะบอกบางทีบางใบอาจจะเป็นข้อความที่คุณอยากจะบอกเขานะคะ อันนี้ไม่แน่นอน เพราะว่าพลังงานดูไม่ค่อยนิ่ง ของเขานะ ดูของเขาพลังงานไม่นิ่งเพราะดูแบบ อ่ะ อย่างบอกไปเนาะคนขาดเยอะอะ เติมไม่ค่อยเต็มด้วยแม่ ดูสิมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม โอเค เขาบอกว่าเขาหวังว่าเขาจะมีความกล้ามากเพียงพอนะคะ ที่จะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไง เขาส่องคุณหนักมากเลยนะ เราจะบอกให้ โอเค นั่นไงเราถึงบอกว่าเขามองว่าคุณสวยมากหล่อมาก คุณทำให้เขาจิตใจกระเจิงไปเลยค่ะ ไม่เคยเจอใครแบบนี้ <laughs> อ้าวมา แล้วก็เข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงๆมันก็ดีอยู่นะคุณ มันไม่ได้แย่ซะทีเดียว แต่จุดประสงค์เขาบางอย่าง มันทำให้เราสับสนที่แรก นั่นไง เขาบอกว่าคนอื่นๆนะคะ ทำให้เขากับคุณ ลงเอยกันยาก นี่แหละเขามีคนของเขา อยู่แล้ว ปัญหามันอยู่ตรงนี้เลย เขาก็ไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกที่เขามีได้นะตอนนี้แสดงว่ารู้สึกกับคุณเยอะมากเลยนะคะ ไม่งั้นไม่ปล่อยไก่ให้คนของตัวเองรู้หรอกว่ามีคุณ แต่ก็ดีนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้มาละลานอะไรเราเนาะแต่ถ้ามาอย่าลืมนะคะ ตอนแรกไพ่บอกว่า ปล่อยวาง ปล่อยไปตามสายลมเลย อย่าไปสนใจเนาะโอเค ชาวราศีพฤษภ ขอให้มีความสุขทุกวันนะคะ อะไรที่มันแย่ๆ ปล่อยมันผ่านไป รับแต่สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตเนาะ แล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่อง โดยการดูโฆษณาแล้วก็กด Super Thanks ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนๆทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63 ใบราคา639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ